สิไปออกลูกแล้วยังสิมาให้นั่งอยู่นี่จะมานำหาพ่อมันนี่
บอกว่าถ่าด้วย
ฮะ
พ่อมันไหนนี่บ่แม่น
แน่
ไปไหนซอย
ไปจะได้อ้าย
ดิ้นดีบ่ลูกเฮานะ
เออก็ปกติละ
ดิ้นดีบ่
เออปกติปกติบ่ต้องห่วงข่อยไปหาหมอมาวังอาทิตย์ที่แล้วนี่
บอกมันอย่าดิ้นแห้งหลาย
เออไก่เลยได้อ้ายลูกเฮาไก่สิได้เห็นหน้าแล้วไก่สิ
จักเดือนล่ะ
กำลังได้ห้าเดือน
ห้าเดือน
อีกสิ
สี่เดือนโอ้ยเดี๋ยวออกมา
เออ อุ้ยแต่ว่าบ่ทันหูได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้ยนั่นลังจะในรุ่น
เนาะถ้าลุ้นเอาเนาะ
อันกินข้าวและบ่ม่านลูกนี่
ยังแล้วข่อยก็เริ่มหิวแล้วนี่เริ่มหิว
โอ้ยเดี๋ยวอาจจะไปหาแนวมาให้กินเด้อ
เออเออไปไปอ้าย
พยายามอย่าเฮ็ดเวียกหนักเด้
เออไปไป
เดี๋ยวลูกเฮามันสิบ่แข็งแรง
อันเฮ็ดแซ่บๆเด้อลูกว่าให้เฮ็ดแซ่บๆไปไปอ้ายไปเฮ้ยก็ยังว่าท้องเนาะผัวก็ดูแลดีเอ้ยมันวาสนาไผวาสนามันคือว่าล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวพอเฮ็ดแซ่บๆลูก
อันแม่นเฮือนไอ้บุญจันทร์อยู่บ่ค่ะ
โอ๊ยจ้าจ้าแม่นจ้า
อันเพิ่นไปทางใด
อันมาหาไอ้บุญจันทร์บ่
แม่นมาหาเพิ่น
โอ๊ยโอ๊ยม่านพร้อมตัวนี้
เอ้ย
โอ๊ย
ก็ถือผ้าอยู่จ้า
โอ้จ้าจ้าสงสงสัยสิเป็นน้องแล้วเว้ยอันอันนั่ง
จ้า ฮะ
อันนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เอ่อนั่งก่อนบ่
จ้าจ้านั่งก่อนนั่งก่อนมามาถือเงื่อนอยู่มาถือเงื่อนอยู่
จ้า โอ้
โอ้ย
โอ้
อันขาวคือกันเนาะ
หนหวยหนหางแล้วล่ะ
โต้นี่ขาวคือกันกับไอ้บุญจันทร์เนาะ
โอ้ก็คือกันติกับเพิ่น
เออ เออโอ้ย
อือจังว่าอันพ่อแม่เพิ่นอันอันบ่ได้ว่าหยังมันคนเฮามันคือกันเพิ่นก็เลยอันนี้อันเรื่องคนอยู่นำกันเนาะ
โอ้เนาะกันแน่เนาะกันยังว่าอายน้องเนาะเว้ยอายน้องจะบ่คือกันได้จังได๋อันท้องได้จักเดือนแล้วล่ะนาง
อยู่เฮือนหลัง นำกันหลังเดียวกันเออ โอ้ยสิออกแล้วล่ะ
บ่
ใกล้แล้ว
สิออกแล้วเอา
แม่น
มา
จังว่ามานำหาเลานี่ล่ะ
โอ้มายามอาย
เออบ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอิ้นมาให้
แล้วไปไสล่ะ
นี่ล่ะแล้วอยู่นี่แล้วเฮ็ดแนวกินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอิ้นเดี๋ยวสิเอิ้นมาให้เด้อนางเด้ออายไอ้บุญจันทร์มีคนมาหา
หยัง
มีคนมาหาน้องเจ้ามาหาน้องเจ้ามาหาน้องสาวเจ้ามาหาเจ้ามาหา
ฮะ น้องไอ้มาหา น้องอยู่ไสล่ะ
เอ้านี่นี่อีนางนี่
ห้วย ห้วย
เจ้าจะได้จังบ่ไปหาข่อยจักเทื่อบัดนี้
มาได้จังไหนนี่มาจังไหน มาได้จังไหนมาได้จังไหน
โอ้ยก็ย่างมาแล้วเนาะขี่รถมาลงเขาแล้วเขาลงบังหันน่ะมานำเขา
อุ้ยบอกว่าอย่าออกจากเฮือนอย่าออกจากเฮือนท้องใหญ่ๆอยู่
เนี่ย เออ
บ่ออกบ่ได้ไดมันสิออกแล้ว
บอก บอกน้องดีๆอ้ายบอกน้องดีๆ
มันสิออกแล้วมันสิกำหนดคลอดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
นั่งก่อนละนั่งก่อนอย่าอย่าบัง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันไปออกลูกแล้วยังสิมาให้นั่งอยู่นี่จะมานำหาพ่อมันนี่
ฮะ
พ่อมันไหนนี่บ่แม่นอ้าย
แน่ ลูก
พ่อมันพ่อมันนี่
เมีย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 ไอ้
เมียเจ้า
แม่น
บ่ไปหาจักเทื่อเฉพาะเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปดอกใกล้แล้วแม่นบ่ใกล้มือแล้วแม่นบ่
อุ้ยเจ้าอดี
เดี๋ยว
มามีอยู่นี่เฉพาะ
ข่อยบ่ยอมได้ไอ้บุญจันทร์
จังซี่เจ้าก็มามีเนาะ
เดี๋ยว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 ลูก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 
ข่อยบ่ยอม อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกกับลูกเฮ้ยลูก
ลูกอีก
ลูกลูกอย่าตีแฮง
ลูกอีก
ห้าเดือน ห้าเดือน
เดี๋ยว
เป็นหยังคือบ่บอกข่อย
อุ้ยเจ้าดิคักอีหลีเนาะ
ลูกลูกลูก
เป็นหยังคือบ่บอกข่อย
ได้
แน่แน่แน่เดี๋ยวมานี่
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว จะพาตีกันจะพาตีกันเอาไปหาหมอก่อน
โอ้ยไป เอาไปหาหมอก่อนไป
โอ้ย
ฮะ
หาหมอก่อน
เป็นหยัง
น้ำเดินแล้วน้ำเดินแล้ว
สิ ออก
เอาหามเอ้ยมึงออกเสียเลือดกูเนาะโอ๊ยโอ๊ย
หาหมอก่อน